ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช 2566 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาละ
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มีเวลาว่างเฉพาะวันอาทิตย์จะมีการเปิดการเรียนการสอนคอร์สใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์จะเริ่มวันที่ 2 เมษายนพุทธศักราช 2566 จะมีสอนทั้งเบื้องต้นและก็ภาคพยากรณ์นะครับมีสอนเนี่ยทั้งชั้นเรียนนะครับมาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาวัดราชนัดดานะแล้วก็มีเรียนออนไลน์ก็สามารถนะครับเรียนผ่านออนไลน์ด้วยระบบ Google Meet ได้นะครับนะเราก็จะส่งลิงก์ไปให้นะครับแล้วกดก็สามารถเข้ามาฟังได้เลยนะครับนะค่าเรียนเดือนละ 1,000 บาทอาจารย์ผู้สอนนะครับก็คืออาจารย์ของผมเองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติภาคเบื้องต้นจะอยู่ที่ 13:30 น.ไปจนถึง 15:30 น.นะครับภาคพยากรณ์อันนี้ต้องมีพื้นฐานนิดนึงนะครับจะอยู่ที่ 15:30 น.ไปจนถึง 17:30 น.ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนโดยตรงเลยก็คืออาจารย์ของผมนะครับเบอร์ 081 573 4235 นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อกับอาจารย์ได้เลยนะครับนะเอาละเรามาเข้าเนื้อหากัน
นะครับชาวราศีพิจิกนะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระอังคารเนาะดาวพระอังคารเนี่ยที่อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพตนุนะครับตนุก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุหมดเลยนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ว่ากันไปนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้เดินไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพนะครับมรณะนะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับผิดหวังนะครับไม่ได้ดังใจเนาะอะไรก็ว่ากันไปนะแน่นอนนะครับการที่ตนุรักของเราไปอยู่ในราศีเมถุนก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ชาวราศีพิจิกนะครับไม่ควรจะทำอะไรที่มันเสี่ยงนะไม่ควรจะทำอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นนะครับหรือทำให้เราเองเนี่ยเสียหาย ในลักษณะต่างๆเพราะว่าตนุรักของเราไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับแล้วในกฎเกณฑ์โหรเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าเป็นพิทุบาทนะครับการที่ดาวเนี่ยเป็นพิทุบาทก็ส่งผลนะให้เราถูกคนเนี่ยเอาเปรียบนะครับในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะตนุมรณะก็แสดงว่าเราอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวัง นะหรือเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยทำอะไรยังไงเนี่ยขาดความ รอบคอบนะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังยิ่งถ้าเป็นกาลกิณีด้วยปีนี้นะจะยุ่งเลยนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนอริมรณะอันนี้ดี นะถ้าเราคุมสติได้ก็แสดงว่าปัญหาทุกอย่างเราเคลียร์ได้จบได้ศัตรูไม่มี อริไม่มีนะอยู่เป็นนะทำนู่นทำนี่ก็สามารถที่จะรอดพ้นอะไรต่างๆได้ในกรณีที่นะครับคุณมีสตินะครับแต่ถ้าคุณไม่มีสติก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ผมว่าให้อยู่เฉยๆก่อนดีกว่านะ มันจะได้ไม่มีปัญหาในลักษณะต่างๆเนาะดาวนะครับนะพระอังคารนะครับอยู่ในราศีเมถุนก็จะเป็นในช่วงของนะครับวันที่1ถึง21นะครับเสวยเทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นางพญาเนาะนะอันนี้ดีนะ22ถึง30เป็นฤกษ์ของเพชฌฆาตฤกษ์เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะตัดสินใจดีก็ให้คุณตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยถือว่าในช่วงของเดือนนี้ต้องระมัดระวังเลยนะฮะก็คือในวันที่28จนถึงวันที่30เราจะเข้านวังพิษสุนัขนะครับพิษสุนัขเนี่ยเป็นเรื่องของนะครับการทะเลาะเบาะแว้งความขัดใจกันหรือการไม่เข้าใจกันนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่16ถึง21จะเข้านวังปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้น แต่ให้คุณในเรือนมร ให้คุณในเรือนมรณะก็ถือว่าไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่ก็ต้องระมัดระวังนะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ทำได้นะครับต่อไปนะฮะเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์ในวิชาโหรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกรรมะนะครับกรรมะแปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบเอาละนะถึงแม้นะครับตนุละของเราเองเนี่ยจะไปอยู่ในราศีเมถุนนะครับแต่ดาวเจ้าเรือนกรรมะเรายังคงเดินดีอยู่นะแต่ก็เดินดีอยู่แป๊บเดียวนะแค่1ถึง13นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาแล้วเอาละนะครับตอนที่ดาวเจ้าเรือนกรรมะไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงที่เรามีการริเริ่มนะครับนะมีไอเดียมีจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการงานมีความคิดต่อยอดธุรกิจจะขยายสาขานะจะทำนู่นทำนี่อะไรก็ถือว่าโอเคละไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะกรรมะไปปุตตะเนี่ยเป็นเรื่องของจินตนาการเกี่ยวเรื่องของงานคิดนู่นคิดนี่เพื่อให้งานประสบผลสำเร็จไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยถือว่าโอเคนะตอนพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีมีนเสวยสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ชำนาญการ นะเป็นฤกษ์พิเศษ นะจุดที่ให้คุณนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่11จนถึงวันที่13เราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะก็ถือว่าโอเคนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะดาวเจ้าเรือนกัมมะ ไปสถิตอยู่ในราศีเมษ นะครับเราจะเรียกว่ากัมมะไปอริ ก็แสดงว่าการงานหรือวิถีชีวิตของเราเนี่ย มันจะมีปัญหา และมีปัญหามันถึงตัวเราด้วยเพราะว่าไปอยู่ในเรือนอังคารอังคารตกมรณะนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้เรื่องของการงานเนี่ยจะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่น นะ แก้ไขปัญหาอย่างเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเพราะมีตัวช่วยค่อนข้างเยอะแต่ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนจุดเปลี่ยนนะครับของชาวราศีพิจิกนะจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยล่ะนะเพราะดาวเนี่ยไปกองกันอยู่ในเรือนราศีเมษเยอะซึ่งเป็นเรือนอรินะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ชาวราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังรอบด้านเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะแต่เนื่องจากว่าดาวอังคารกับดาวพุธท่านแลกเรือนกันก็เลยทำให้เรือนเข้มแข็งถ้าเราไม่ประมาทเราก็ยังคงไปได้นะ นะแต่แน่นอนนะกัมมะไปอริมีงานอะไรแก้ไขปัญหาไปและพยายามอย่าสร้างโจทย์อย่าสร้างศัตรู นะครับมีอะไรยังไงก็อดทนไว้นะแล้วก็จะอยู่รอดปลอดภัยอย่างมีความสุขได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเองโอ้โหถือตัวถือตนนะแรงมาแรงไปไม่โกง อันนี้งานงอกเลยนะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ตอนนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดไม่ยอมใครอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าตัวเราเองตกมรณะไง มันอ่อนแอไงเขาต้องระมัดระวังเนาะนะ เอาล่ะตอนที่อยู่ในราศีเมษ14ถึง30นะครับนะอยู่ในราศีเมษ16 นาฬิกา นะครับ5นาทีนะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าไปนะ14ถึง27เราจะเข้าทลิตโทแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นะครับลำบากตอนต้นสบายตอนปลายนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่24จนถึงวันที่27เราจะเข้านวังปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังนะฮะก็จะเป็นในวันที่18จนถึงวันที่20เราจะเข้านวังพิษนาคนะครับนะช่วงนั้นก็ไม่ควรทำอะไรนะคุณอยู่นิ่งๆนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวนะฮะพระพุธ นะครับ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะ ในราศีเมถุน เราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังความไม่ได้ดังใจการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะ หรือความเครียดหรือความเศร้านะครับอีกภพเรือนหนึ่งอันนี้ดี นะครับในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราภะ ราภะแปลว่า ช่องทางในการหาเงินหาทองนะครับรายได้2รายได้3นะครับก็ถือว่าโอเคนะก็ต้องบอกว่าภพเรือนเนี่ยดี แต่ไปอยู่ในภพที่ไม่ค่อยดีนะดาวเจ้าเรือนลาภะของเราเนี่ยไปอยู่ในราศีเมษนะครับในวิชาโหรเนี่ยเราจะเรียกว่า ลาภะอริแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ นะแล้วส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวเรื่องของการงานด้วยเพราะไปเจอกับดาวพระอาทิตย์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะนั่นหมายถึงว่าลาภะอริก็เรื่องของการงานก็นั่นแหละบางครั้งก็อาจจะถูกเพื่อนฝูงนะครับแย่งงานแย่งผลงานนะครับหรือ ไม่โปรโมทเราอะไรประมาณนี้ นะอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะทำอะไรยังไงก็ต้องรักษาทรัพย์ตัวเองให้อยู่นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาคนอุปถัมภ์ค้ำจูนนะครับมาขอความช่วยเหลือเราให้เราไปค้ำประกันให้เราไปนู่นนี่นั่น หยุดเลยนะไม่ได้เลยนะเพราะลาภะอริเนี่ยแล้วไปให้ไปค้ำประกันให้เขาเนี่ย นี่มันจะมาที่เราหมด นะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วเรานี่ก็แปลกนะในช่วงของเดือนนี้เกรงใจคนจนเกินไปนะเลยกลายเป็นจุดอ่อนทำให้เราเองเนี่ยถูกคนอื่นเบียดเบียนนะต้องระมัดระวังนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่ง นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนนะครับมรณะไปอริแล้วก็แลกบ้านกับดาวอังคารเนี่ยไอ้มุมเนี้ยดี นะถ้าเรามีสตินะครับไม่ไปให้ใครยืมเงินไม่ไปค้ำประกันให้ใครนะแล้วก็ไม่ประมาทเลินเล่อในการเอกสารสัญญาหรือการสื่อสารก็ไม่มีปัญหาจะทำให้เรารอดพ้น ทุกเรื่องนะแต่ถ้าเกิดตรงกันข้าม นะประมาททุกดอกประมาททุกเรื่อง อันเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าเราเองมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าดาวมันกองกันเรือนไม่ค่อยจะสู้ดีนะ แต่ว่าโอเคดาวเจ้าเรือนเขาเข้มแข็งนะดาวอังคารดาวพุธเขาเข้มแข็งนะในมุมดีมันมีอยู่นะแค่อย่าประมาทดีกว่าผมมองว่าอย่างนี้นะครับดาวพระพุธนะครับท่านอยู่ในราศีเมษ1 ถึง 30นี่ทั้งเดือนเลยไม่ไปไหนนะครับเสวยชลิโทแห่งฤกษ์นะแต่ว่าท่านเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาคือท่านเดินถอยหลัง นะพอเดินถอยหลังก็เลยส่งผลให้การสื่อสาร เอกสารสัญญาการตกลงนู่นนี่นั่นมันมีการคลาดเคลื่อนนะครับมันมีการไม่ตรงเวลานะก็อย่าหัวเสียก็มันเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะเขานัดวันไหนสะดวกวันไหนก็เอาตามนั้นแหละนะไม่ใช่ว่าโอ้พอผิดนัดแล้วกลายเป็นโกรธนู่นนี่นั่นไม่ดิวงานด้วยแล้วไม่ครบแล้วเลิกคบแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่ทำให้เราเนี่ยคลาดเคลื่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงไม่มีปัญหาก็เป็นแค่ช่วงนี้นะแต่ก็สามารถรอดได้เพราะเป็นอนุเกษตรสลับเรือน นะเอาละนะครับดาวพระพุธที่อยู่ในราศีเมษนะฮะ จุดที่ให้คุณ นะจะเป็นในวันที่14จนถึงวันที่15เราจะเข้านวังปูเอกอันนี้ให้คุณกับดวงชะตานะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็น2ช่วงก็คือในช่วงของวันที่2ถึงวันที่5เราจะเข้านวังพิษนะครับ1รอบแล้วก็จะมาเข้าอีกรอบนึงในวันที่22ถึงวันที่25เราก็จะเข้านวังพิษอีก1รอบนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังช่วงนั้นไม่ควรทำอะไรนะครับมันจะมีปัญหา ต่อไป เรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวนะครับพระฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน รายได้ กระแสเงินสดเนาะอีภพเรือนนึงเนี่ยเขาเรียกว่าการคิดริเริ่มไอเดียจินตนาการการลงทุนการเสี่ยงโชคการแสวงหาโชคลาภโอเคนะครับในช่วงของวันที่1นะกระดุมพระไปปุตตะยังดีอยู่ นะครับ1จนถึงนะครับนะวันที่18นะครับยังดีอยู่นะครับยังเป็นภพเรือนที่ดีอยู่ยังให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะจะทำอะไรยังไงก็ถือว่าโอเค นะครับอีภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเราเรียกว่าปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นเกษตราธิบดีก็ยังดีอยู่นะครับนะเขาเรียกว่าทิ้งทวนนะเราเคยได้อะไรยังไงก็จะได้อย่างนั้นนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยหลังจากย้ายสิ หลังจากวันที่19นะครับดาวพฤหัสบดีโยกย้ายนะครับเข้าไปในราศีเมษเราจะเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนอริแล้ว นะครับ ในวันที่19เวลา 21:02 น.อยู่ตรงนี้1ปีนะครับ12เดือน นะการเงินอยู่ในเรือนอาริได้ราชาโชค นะครับนั่นก็หมายความว่าเราเงินเราเนี่ยมันต้องเกิดจากการแก้ไขปัญหาเงินเนี่ยจะเกิดจากการวิเคราะห์นะครับแยกแยะวางแผนนะครับถึงจะทำให้เราได้เงินได้ทอง นะถ้าไม่อย่างนี้ มันจะมีปัญหานะสำหรับท่านที่มีดาวพฤหัส ปีนี้เป็นกาลกินีก็ต้องบอกว่ายุ่งแน่ๆเลยนะครับเพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินจะตกอริและเป็นกาลกินีการเงินเนี่ยเข้ากระเป๋าขวาออกกระเป๋าซ้าย นะมีคนมายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมีคนมาเบียดเบียนในลักษณะต่างๆเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะการเงินตก นะครับอรินะพยายามอย่ามีหนี้สินนะครับทำอะไรยังไงทำตามความสามารถเรานะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใคร นะครับนะเพราะมันเป็นช่วงที่ดาวเนี่ยเป็นจุดให้เราต้องพักผ่อน นะการเงินของเราเนี่ยตกอริ ก็อย่ามีหนี้แค่นั้นเองนะทำได้เท่าที่ทำนะใช้ความรู้ความสามารถตัวเองทำก็จะประสบความสำเร็จได้แต่ถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้ นะไปสร้างหนี้สร้างสินมันจะทำให้เราจมแล้วเราก็จะทำให้เครียดเกี่ยวเรื่องหนี้สินดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญาเป็นดาวช่วยเหลือ นะพอดาวปัญญาดาวช่วยเหลือเนี่ยตกอยู่ในเรือนอริและเราเป็นราศีประเภทกีตะแมลงเนาะไม่ใช่ราศีประเภท สัตว์ใหญ่สัตว์สีเท้าแต่พวกสัตว์ใหญ่สัตว์สีเท้าเนี่ยดาวเข้าอริเนี่ยเขาชอบนะเขาเก่งแต่ของเราเนี่ยไม่ใช่ของเรานี่เข้าอรินี่งานงอกเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับนะเรื่องของการเงินการทองการลงทุนการเสี่ยงโชคนะการเสี่ยงโชคก็ต้องระมัดระวังเนี่ยปุตตะตกอริเนี่ยถ้าเล่นหุ้นเล่นบิตคอยน์บิตคับหรือสกุลเงินหรืออะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องระมัดระวังต้องใช้ความรู้ความสามารถแบบเต็มคาราเบลเลยล่ะนะครับเพราะว่าปุตตะตกอริเนี่ยนะครับถ้าผิดพลาดมันมีแต่หนี้สินนะแล้วถ้าเกิดคนที่ทำค้าขายหรืออะไรยังไงก็ระมัดระวังเรื่องของลูกหลานบุตรหลาน อาจจะทำงานเนี่ยไม่คุ้มราคานะหรือลูกน้องหรือบุตรหลานเนี่ยแข่งดีแข่งเด่นเพราะเป็นพฤหัสไง ชอบเถียงสอนบอกก็ไม่ยอมฟังคิดว่าตัวเองดีกว่านู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยนะบางทีก็ทำให้เราแบบเอ๊ะสรุปใครเป็นเจ้าของเนี่ยนะลูกน้องนี่เก่งกว่าเราทุกอย่างนะคือเขาหลงผิดไม่ใช่ว่าเขาเก่งจริงนะ แต่เขาหลงผิด เพราะว่าปุตตะตกอริไปแล้วไง แต่ก่อนหน้านั้นเขาช่วยเราได้นะเพราะตอนที่เป็นเกษตรเนี่ยนะแล้วอยู่มาตรงนี้ปีหนึ่งอ่ะบางทีชาวราศีพิจิกคิดว่าเฮ้ยลูกน้องดีนู่นนี่เนี่ยช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ยแน่นอนตอนนั้นเป็นเกษตรไม่มีปัญหาตอนนี้ไปอยู่อริแล้วมันไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรยังไงต้องบอกต้องกล่าวต้องเตือนต้องให้เขาเป็นไปตามทิศทางที่เรากำหนดนะถ้าออกนอกเกมหรืออะไรยังไงเนี่ยต้องมีการดึงต้องมีการตบให้เข้ามาอยู่ใน control ได้นะจะได้ไม่มีปัญหาอะไร เอาละนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีนะครับพฤษภเราจะเรียกว่าดาวคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าลับซ่อนเร้นปิดไม่เปิดเผยต่างถิ่นแดนไกลกักขังจองจำถูกบังคับขู่เข็น <laughs> นะหรือช่วยเหลือแบบลับๆนะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักหรืออะไร ของชาวราศีพิจิกในช่วงที่ผ่านมาเนาะไม่ค่อยจะสู้ดีนะเพราะว่า ดาวเนี่ยตกอยู่ในเรือนของอริ นะครับ เราจะเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของอริ นะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่7นะแป๊บเดียวนะครับอาทิตย์หนึ่ง นะครับการที่ปัตตนิอยู่ในเรือนอริมีคู่เหมือนมีศัตรู นะหรือคู่ครองเนี่ยสร้างแต่ปัญหาให้ หรือคู่สัญญาเนี่ยมีแต่ปัญหาให้หรือคู่สัญญาร่วมหุ้นร่วมทุนไม่พร้อมนะจะทำธุรกิจธุรกรรมจะทำอะไรยังไงก็ติด คนนู้นติดคนนี้ติดคนนั้นไม่ราบรื่นสักอย่างเลยทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วประจวบเหมาะดาวพระพุธเดินถอยหลังด้วยนะแล้วประจวบเหมาะคู่ค้าคู่สัญญาตกอริด้วยนะมันก็เลยเป็นช่วงที่อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆดีกว่านะครับเพราะว่าท่านเป็นดาวเล็กเดินแค่เดือนเดียวนะเดือนเดียวก็ย้ายกันหมดแล้วนะก็เลยส่งผลให้ชาวราศีพิจิกช่วงนี้อาจจะงงหรือสับสนว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับฉัน what happened มันคืออะไรนะมันออกอารมณ์ประมาณนี้เลยนะก็ขอให้รู้ว่าเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะที่ทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนวินาศ นะวินาศอริดีนะ ความวินาศไปอยู่ที่ศัตรูนะหรือเราใช้หนี้ใช้สินได้นะในบางคนนะที่ดวงดาวเนี่ยเขา support นะครับก็สามารถใช้หนี้ใช้สินหรืออะไรยังไงได้เนาะนะก็อย่าเป็นกาลกินีถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยมันจะยุ่งเรื่องหนี้สินหรือมันจะเครียดเรื่องหนี้สินนะมันจะออกแนวประมาณนี้นะแต่หลังจากนั้นจะดีแล้ว นะครับ ดาวนะครับพระศุกร์จะเป็นเกษตราธิบดี12เดือนกลับบ้านตัวเองครั้งหนึ่งนะได้รับผลดีเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ครองคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชอบมาจีบนะครับมาเปย์มา support มาช่วยเหลือนู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะเลยนะดาวพระศุกร์ย้ายไปเนี่ยส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยสามารถที่จะสมหวังในเรื่องของความรักได้นะตามอิทธิพลของดวงดาวคือดวงดาวดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินของโลกเป็นดาวความรักของโลกนะพอเป็นเกษตรก็ความรักเรามีโอกาสที่จะสำเร็จนะพบเรือนก็ดีอะไรก็ดีแต่ต้องระมัดระวังเพราะหลายๆดวงยังตกกะหรี่มรณวินาศนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณประมาทหรือคุณพลาดพลั้ง นั่นก็หมายความว่าก็อาจจะเสียใจหรือยุ่งวุ่นได้เพราะส่วนหนึ่ง ดาวพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนวินาศในราศีตุลนี่เขาเรียกว่าวินาศปัตตนินะเขาเรียกว่าอยู่ดีๆเนี่ยคบกันดีๆเนี่ยหายไปเฉยเลยนะวันนี้ยังคุยกันหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงพรุ่งนี้หายไปไหนเราก็ไม่รู้ นะแล้วก็ไม่บอกไม่กล่าวบล็อกเบอร์บล็อกไลน์ไปเฉยงงนะถ้าเป็นกาลกิณีจะออกอารมณ์ประมาณนี้เลยนะเธอจากไปโดยที่ฉันยังไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณนี้เขาเรียกวินาศปัตตนินะแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นคู่ครองเป็นแฟนเป็นอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นกาลกิณีนะคู่ครองชวนร่วมหุ้นร่วมทุนทำนู่นทำนี่หรือมีไอเดียหรือมีจินตนาการหรืออะไรก็สุดแต่แท้เลยความคิดสร้างสรรค์อะไรเรื่องเขา อย่าไปยุ่ง นะถ้าเป็นกาลกิณีต้องหยุดนะต้องหยุดนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเองเนี่ยเสียหายแล้วถ้าเป็นกาลกิณีจะเป็นโรคขี้หึงเข้ามาทันทีนะเพราะมฤตยูจะไปกระตุ้น นะครับโดยธรรมชาติแล้วเนาะมฤตยูเนี่ยเล็งลัคนาก็ระแวงเรื่องคู่อยู่แล้วนะครับดาวพระศุกร์เป็นเกษตรด้วยและเป็นกาลกิณีด้วยนะดาวพระศุกร์นะครับเล็งรักก็หึงนะเอานะหึงเป็นโรคหึงอยากให้เขา take care อยากให้เขาดูใจนะทีนี้พอเป็นกาลกิณีก็เรื่องของความรักกลายเป็นต้องระวังระวังแทนที่มันจะดีกลายเป็นต้องระแวงระวังคิดมากวิตกกังวล มันก็ออกประมาณนี้นะครับก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับแค่นั้นเองนะเอาละนะครับตอนที่ดาวพระศุกร์นะครับอยู่ในราศีพฤษภนะครับ นะก็จะเป็นในช่วงของวันที่8จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 23:19 น. 1ถึง16เข้าโจโลเลิกเป็นเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิง17ถึง28เข้าภูมิปโรแห่งเลิกแห่งความมั่นคง นะครับ29ถึง30เลิกเดินทางเลิกคนหมู่มากนะครับนะจุดที่นะครับให้คุณกับดวงชะตานะครับจะเป็นในวันที่26จนถึงวันที่28เราจะเข้านวามปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นให้คุณกับดวงชะตานะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นในวันที่20ถึง22เราจะเข้านวามพิษครุฑนะแค่นั้นเองนะครับเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกรเราจะเรียกว่าภพสหชาติที่แปลว่าสังคมคนหมู่มากช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิก จริงใจกับคนมากและอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับกับเพื่อนฝูงกับสังคมกับคนหมู่มากนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเพราะดาวเนี่ยตกทั้งอริตนุรักตกมรณะแล้วเราดันไปจริงใจกับเพื่อน สหชาพันธุเนี่ยคบคนง่ายนะเห็นใครก็ดีไปหมดเห็นใครคิดว่าเป็นเหมือนญาติเป็นเหมือนพี่น้องมีความจริงใจเต็มร้อยผมก็ต้องบอกว่าจริงใจได้เพราะท่านเนี่ยอยู่ตรงนี้2 ปีครึ่งนะแต่ว่าไม่ควรจะเป็นช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ตนุรักเราอ่อนแอเหลือเกินนะต้องรอให้ย้ายก่อนวันที่10 พฤษภาถึงจะเข้มแข็งนะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่เราต้องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหลายๆอย่างนั่นหมายถึงว่าความจริงใจมีนะครับแต่ก็ต้องมีกักกักไปบ้างไม่ใช่มีอะไรบอกเขาบทจริงใจเปิดเผยนู่นนี่นั่นระมัดระวังไว้นะแต่หลักๆนะเวลาดาวพระเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุนะจะส่งผล นะให้รวยที่ นะครับหรือมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เพราะดาวเสาร์เป็นดาวหลักทรัพย์ นะครับพออยู่ในราศีกุมเนี่ยแล้วถ้าเป็นทักษะที่ดีเป็นเดชศรีมนตรีอันนี้ให้คุณแต่ถ้าเป็นกาลกินีระมัดระวังความขัดแย้งในที่ทำงานที่บ้านนะเครื่องใช้ในบ้านเสียซ่อมนะออกแนวๆประมาณนี้แหละนะครับนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับดาวพระเสาร์เข้าไปก็ยังคงเสวยเทสาตีนะครับเกาะนวางดาวพระศุกร์ก็คือนวาง ปัตตนินะครับนะก็ในส่วนหนึ่งก็เกี่ยวเรื่องของเงินความรักก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าท่านอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศ นะครับนะประมาณนี้เพราะดาวเสาร์ท่านเดิน2 ปีครึ่งนะครับนานเลยนะทีนี้ลีลาการเปลี่ยนแปลงเราก็จะดูที่ตียางดูที่นวางเป็นการขยายนะครับว่าจะให้คุณให้โทษอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับเอาละนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูพระราหู พระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมเราจะเรียกว่าภพพันธุนะพันธุอริก็เหมือนเดิมปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะมีปัญหาเกี่ยวที่ทำงาน นะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของครอบครัวมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะครับก็เวลาจะทำอะไรยังไงต้องระมัดระวังหน่อยเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะเพราะพันธุอริเนี่ยบางทีก็มีปัญหาเรื่องของมรดกมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจกันนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่าไปนะแล้วช่วงนี้ดาวไปกองอยู่ตรงนี้เยอะนะเลยส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยก็ต้องบอกว่ายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นปวดหัวก็แนะนำว่าอย่าทำอะไรอย่าทำเกินตัวอย่าไปแบกรับภาระแทนคนอื่นนะใครมีอะไรก็ต้องปฏิเสธให้เป็นแล้วคุณจะอยู่อย่างปลอดภัยนะครับ <laughs> เอาละต่อไปนะครับนะพระราหูเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในราศีเมษเข้าภพอริแต่ตอนนี้ยังคงเข้านวางที่ดีนะครับจุดที่ให้คุณก็คือในช่วงของวันที่1ถึงที่10นะเขาเรียกว่าเข้านวางปุกเอกนะคุมโทษคุมภัยนะครับยังอยู่ในฤกษ์ดีอยู่นะก็เวลามีอะไรมันก็จะไม่หนักเท่าไหร่นะครับเอาละต่อไปพระเกตนะพระเกตอยู่ในเรือนลาภะก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับชาวราศีพิจิกก็เป็นสายมูเต็มที่เลย นะพระเกตอยู่ในเรือนของลาภะ นะส่งผลให้เราเองเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระท่องคาถาที่เกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองโชคลาภอะไรเนี่ยดีชะงัดละนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณแต่บังเอิญไอ้เจ้าเรือนนะดันไปไม่ดีนะในช่วงของเดือนนี้ดาวพระพุธอยู่ในเรือนอริและเดินถอยหลังนั่นหมายถึงว่าการเสี่ยงโชคหรืออะไรยังไงเนี่ยเบาหน่อยก็ดี นะเพราะว่าดาวพระเกตเนี่ยไม่ให้คุณ นะครับเพราะว่าตามพระเกตเนี่ยตามพระพุธไปอยู่ในเรือนอริเนี่ย นะเขาเรียกว่าออกแนวนะลาภะอริรักษาทรัพย์ไม่อยู่และลงทุนเสี่ยงโชคอะไรยังไงต้องระมัดระวังหลายๆอย่างนะครับการเงินก็ตกอริลาภะก็ตกอริอะไรประมาณเนี้ย นะเป็นจุดที่ให้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตนะอันนี้ต้องบอกชาวราศีพิจิกนะครับนะก็ให้อดทนสวดมนต์ไหว้พระนะอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยได้นะครับเอาล่ะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ